นี่มันฉลาดสุดๆไปเลย วันหนึ่งชุดชั้นในของมิซาเอะที่ตากไว้หายไป มิซาเอะตกใจกลัวว่าจะมีโจรมาขโมยไป แต่พอออกไปหน้าบ้านก็เห็นชินจังกำลังเล่นเป็นหน้ากากชุดชั้นในอยู่ มิซาเอะตกใจหัวทิ่มเลย แต่ว่าโจรตัวจริงยังวนเวียนอยู่แถวบ้าน มิซาเอะจึงคิดหาทางรับมือไม่ให้โจรมาขโมยชุดชั้นใน ชินจังแนะนำว่าให้ลองเอารูปมิซาเอะมาแขวนไว้ด้วย มีอยู่แวบหนึ่งที่มิซาเอะคิดว่ามันอาจจะช่วยให้โจรที่เห็นรูปรู้สึกห่อเหี่ยวก็ได้ แต่ก็เอะใจทันใจเพราะคำนี้มันแรงอยู่นะ มิซาเอะจึงเปลี่ยนใจมาวางกับดักส่งเสียงดังแทน ตอนแรกก็ไม่คิดว่าโจรจะปรากฏตัวขึ้น แต่ในคืนนั้นกับดักก็ส่งเสียงดัง เหมือนว่ามีใครเข้ามาจริงๆ มิซาเอะและชินจังจึงโทรเรียกตำรวจ พอตำรวจมาจับโจรแล้วแทนที่จะโล่งใจ มิซาเอะกับชินจังกลับได้ยินเสียงของโจรที่ฟังดูคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน จริงๆ แล้วโจรตัวจริงก็คือฮิโรชิที่กำลังเมาอยู่แล้วนั่นเอง เพราะว่าตอนที่กลับมาดึกๆเห็นว่าตากเสื้อทิ้งไว้ก็เลยอยากจะช่วยเก็บให้แท้ๆ แต่กลับโดนตราหน้าว่าเป็นโจรขโมยชั้นใน และกลายเป็นความทรงจำที่น่าอับอายเลย ทีหลังก็อย่าเอามาใส่เล่นสิ